ค้านนะคะว่าไม่ควรจะออกกฎหมายฉบับนี้เพียงว่าเพียงแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยคงต้องมีกฎหมายลูกนะคะออกมาที่ชัดเจนนะคะว่าจะทำอะไรอย่างไรนะคะโดยหลักการเนี่ยก็ทุกคนก็เห็นด้วยในหลักการส่วนใหญ่นะคะ
ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ยังได้กำหนดบทลงโทษทั้งจำคุกและโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าแสน บาทและยังครอบคลุมไปถึงห้ามมิให้ผู้ใดทิ้งซากผลิตภัณฑ์ตามที่สาธารณะที่รกร้างว่างเปล่าหรือปะปนไปกับขยะมูลฝอยผู้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ส่วนขั้นตอนหลังจากนี้หลังจากที่มีการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็จะนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบซึ่งคาดว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะเสร็จสมบูรณ์ไม่เกินเดือนเมษายนก่อนจะเข้าสู่กระบวนการกฤษฎีกาและสภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาและนำไปสู่การประกาศบังคับใช้ สถาพรด่านขุนทดข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามาติดตามกรรมการสิทธิ์ได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องในการขุดเจาะวางท่อก๊าซปตท.เข้ามาหาทางแก้ปัญหากันครับ